แต่งมันอ่ะ
เออว่ะ
หาปูกับเจ๊เหน่ง
เดี๋ยวได้
ล้วงจนปูหนีบ
ไม่ไม่ไม่ใช่มันละเอียดหมดเลย
ปลาบอยแพงนะซีไง
ไม่เห็นมีกระปูเลย
เชือกน้ำไอ้
ฮะ ไม่เห็นมีกระปูเลยมีแต่หิน เนี่ย
เจอรูไหมนะไม่ใช่รูหายหรอ
ก็ได้แล้วเจียละวะ
มารู้ไม่หาแล้วแต่กระปูมันให้
ลงนะ ไม่ตัดโทษละ
กระดาษ จะลงไม่ใช่
โอ้ขี้เกียจเลยเนาะ
กลางนั้นกลางนั้น
เวียนต้องสระบอเวียนมันจังเต้าจังน้ำแต่ยายเต้ายายมันจังเต้า นู่นบางไฮเต้มีเดียว
มือบางอี มือเปล่า
จับแล้วค่ะ
อะไร
ปูอ่ะ
ยัง
เนี่ยตรงนี้รู้นึงเนี่ย
นี่มึงเองมันมี
เอารู้
พนักงานรู้
โอ้โหท่าจกกระปูน่ากลัวมากเลย
ถ้า ถ้าจกกระปูของ
ปูหนีบอีมีอีมีอีมีเจ็บ
คุณนายนะคะ
อะไรแม่เนี่ย
หลาย
รู้ทำไมไม่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมือหรอก
อันที่เดียว
นายปูไม่เห็นมีปูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังไม่ถึง
ไอ้
พูดกันไงน้อง
รู้ทำไมไม่รู้
มึงเองนะวันนี้
จะเตรียมอันเดียวเนาะ
ก็หน่อย
ได้
ก็ไปเอาอีกอันหนึ่งว่ะไปพี่ว่าไปเอาไป
จะไประแวน่ะ
พี่ว่าไปเอาเสียมมาบ้านไอ้พี่เอวน่ะ
ยังไง
ไป เอา เตรียมมา
เดี๋ยวมาเอาอยู่นั่นแหละ
ได้กันเชือกกระปูไประแวน เนี่ย
ขุดยังไงให้รูหาย
กูจะไม่รู้นี่ กูไม่ใช่คนขุด
นี่เจ๊
นายปู
ไงตัวเมียตัวผู้
ผมเมีย
ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวเมีย
เราอะ
กูได้แต่ตัวเมีย
เนียงเนียนยืดนะ
เนี่ยนี่ดูนะ
รูมันเล็กไม่เอาเดี๋ยวพี่เสียเวลา
เนี่ย อีรู้เล็กแต่ใหญ่ก็รนยาวพอแหละพอเยื่น
น่ะตายสับแล้วน่ะ
บ้าแล้วก้อนกรินกรวดอืออาเถอะบาป
<laughs>
เรื่องนี้เดียวเองเนี่ยนิดเดียวถึงแล้ว
ล้วงสิคะแผนกล้วง
คนมีถุงมือกระโจก
ทางนี้
เจ๊เหน่งชอบล้วงรูนะคะ
หาไม้มาเกี่ยไงไปเอาไม้มาเกี่ย
นี้
เออนั่นแหละ
เมียนเลยเหรอ
นี่รูมันอยู่ข้างบน
จก
รูมันอยู่ข้างบนไปจุดข้างล่าง
จกหมดแล้วนี่ ไม่มีอะไรในกระนุยเลย
ทำท่าจกหน่อยเยเหน่งแล้วหันมาหา
นี่ต้องจับกระปูไว้เอโอเคค่ะ
มันจะมี
นี่โอเคแปลว่าไม่ตกลง
เนื้อมันสวย
อ๋อ
แล้วเราจะหารูต่อไป
รุ่นกระดามกัน พอได้ให้ยังเงียบไประแวงอ่ะ อันตายรอบหน้าเรื่องจะจ่าย
<laughs>
ได้ใกล้ๆรุ่น
ชอบล้วงใช่ไหม
อืมชอบล้วงอ่ะมาล้วงอ่ะ เหนียงให้ล้วงไหมเหนียง แต่น้อย เว้ยเรียวโว้ยโอ้ย โอ้ยใจร่มรุ่งกูเห็นกระปูแล้วมึงใจร่มรุ่ง
ได้ไหม
ได้แย่ดักไหลมันจะขึ้น แล้วกูจะลงรูกระปู อีเดียว กูบ้าเนี่ยให้มันเจือด อ่ะมึงมาลวงมันเดี๋ยวกูจะดูเอง
ลงไป ลงไป นี่ถนัดดวงนะนี่ถนัดดวงนะ
เขาถนัดล้วงปู
โอ้กูถนัดล้วงอยู่แล้วจับของหัวอย่าจับ
อุ๊ย
จับคอมันนะ
อ้าแซ่บมากนะ
ไหน
ปูนะคะเนี่ย
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียค่ะตัวเมียค่ะนี่เมียเมียหมดเลยเนี่ย ตัวใหญ่ด้วยแซ่บเวอร์ไม้ตำส้มนะคะ
เอาไปดอง
ไปดองค่ะ
ตั้งเรียนว่ะ
ได้แล้วแม่กัดคน
เดี๋ยวไปชูให้คนกัดตรงไหนอีก
ตรงไหนยายเตรียมให้
เอายาย
ภารกิจเห็นแตตูดนะคะเนี่ย
โอ้ยตูปูเนาะ มันหารูปูอยู่นี่มึงช่วยหาไว้งอด ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินกันมา โอ้นุ่มนี่เนาะเรียกฟาง
โอ้
โชว์ด้วย
ย โอ้ยโอ้ย
ตัวยังใหญ่อะ
ไหนตัวผู้แน่นอนเลย
ใหญ่ที่นาบนเด่น
ทมไหมมือหนู
อ๋อตัวเมียด้วยนะคะเนี่ยไอ้หือแซ่บเวอร์
ลมแรงจังเลย
คุณตัวใหญ่ โอ้สองรู
นี่ของ นี่มีของ
เลยสองรูเลย
ถอยถอยไหม
แม่งอไม่เงาหนูก็ร้อง พอตอนตะวันยกลูกก่อนยกลูกก่อน โอ้ลูกติดกันเลยวะ แสดงว่าเขาไม่ให้ลงเราลงลึก ชุดชื่อ แรกไหมอ่ะลวงก็ลงก่อนเดิม
โอ้โหมึงนี่งูขอโทษมันเชื่อได้จ้ะ
โอ้ไอ้ขาเฮ้ย เต้ ปัก
ไหน
อ่ะคอยเกิด
เอา เอาลูก
งมแต่งนี่
นี่นะคะหนู
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย
<laughs> ไหนคะ
ตัวแม่ด้วยโอ้
ยายเดี๋ยวอีกรูนึง
ยน่ารักอ่ะ
ยายสวยอีกรูนึง
อะไรอีกรูนึงอีกรูนึง เอ็งก็ไม่เดินหารูเนาะ
เอาใส่ลำดวนเลยเด้อ
โดนไม่งอกไม่เงา
กัดมือด้วยกัดมือด้วย
เอาใส่ลำดวนเลย
เอ๊ะ ปูไหนกล้ากัดมือกันหนู
เอาใส่นางลำดวนเลย
เอาไม่ได้
<laughs> โอ้เก่งมากเลย
โอ้ ตัวเมียด้วยว้าตำส้มแซ่บเวอร์เลยโอ้ตัวใหญ่ไหมน่ะตัวใหญ่นะคะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ไหนล่ะลูก คนต้อง ดูลูกเลย เอาไว้จะเล็กล้างเห็นไหมดมกระดองเลย
ไหนไหน ไหนมัน
ฮะ ตัวเมียค่ะ โอ้
<laughs>
ตัวเมียตัวเมียนะคะเนี่ยตัวเมียค่ะ
สับหรือเปล่านะ
จะเบอร์ไหม
ไป
เนี่ย เดี๋ยวดูตันนี่อยู่เนี่ยนี่
ไหนไหนนี่ยายเน่งมันอยู่นี่
เลย โอ้ อันนี้ตัวผู้ค่ะตัวผู้นะคะกระดองน้อยค่ะ หำน้อยค่ะนี่ค่ะตัวผู้
ไหนคะ <laughs>
อันนี้ร่วงกระดองโอ้กระนั่น เอ๊ะทำจับนกกินกัน ได้
อะไร
หนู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 มันกินข้าวเนาะ
เองบ้าหรือเปล่า
ไหนไหน ไม่มีมีรู
ถ้าล้วงปูสุดพิเศษ
ไม่มีเลย กัดรูตรงนู้นนี้
เจอยัง
ดูหาย เอาที่นี่ เอามือออก
รูมันลึกไง
ทำไมได้ลูกไม่ลึกขนาดนั้น รถปุ๊บเจอเลย ใจดูกันอืมเจอโต
มารอดูว่าจะได้กี่ตัว <laughs> ล้วงลึกๆสิคะล้วงลึก
ก็เลยทำได้อัน
เก็บได้
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้นี้กูค่ะ
ๆ
นี่ย่อยย่อยแน่
ใช่ไหมน่ะ
อ๋อ แบบไหนตัวเมียค่ะเนี่ยค่ะตัวเมียนะคะเนี่ยค่ะ ดินเต็มเต็มเลยค่ะโดนหนีบมือด้วย แต่บ้างก็นุยลูกเอง บ้างแม่บ้างบ้างความน่าลูกลูกนุยโอ้ตัวเมียค่ะ
ไหนคะ
อุ้ยน่ารักจังเลยตัวเนี้ยน่ารักกว่าแต่ก่อนนะคะไม่มีดินเลยนะคะ ก็นุยจะล้วงเอง ห้ามถูกขโมยนะคะ
อือฮึ
นุยนุยจะล้วงกัน
รู้อายุแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมันกำลังจะเอามันกำลังเข้าที่ ยา
เอ้เบสพูดรวมหน่อย ไอ้หนูจะขุดให้ มันรัวแต่ไง
มันจะล้วงลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออหนูบ้านนะ
ไหนคะไหน
โอ้เดี๋ยวดูก่อนเพศเมียโอ้เพศเมียว่าเฮ้ย
ฉันสูตรศพก่อน
โอ้ เพศเมียกัดหำได้ค่ะ
พวงกระดามพวงแก้ตรงนี้
มันนึก โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห ตัวผู
ไหน
้ ชี้ได้ครับ
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
โอ้ไม่ใหญ่เลยค่ะตัวเล็กนิดเดียว
เล็กมาก เล็กเหมือนของเยเน่งนั่นแหละ
เข้ารูไม่น่าเลย
จับใส่ลำดวน
มันตื้นตื้น
เอาพี่เน่ง
ว้าย
พี่เน่ง
ตื้นตื้นนะคะเนี่ยโอ้โหตัวเมียด้วยโอ้โห งามงาม
งามเหมือนคนขุด
อืมแล้วก็กัดปากดอก จุบมันกัด
ได้ไหม
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียว่ารูแบนๆล้วงยากแท้ตัวเมีย
เดี๋ยวก่อนนะคะ โน้ต หน่วยค่ะโอ้
อืม
ยตัวเมียค่ะโอ้ตัวน้อยๆยังไม่มีหมอยเลย
ใส่ลำดวนเลย
ไปวะ
โอ้นายระวัง
โอ้เป็ดได้แกงให้ยายพรกินกันปะ
ไหนล่ะพี่เน่ง
นี่ นี่
โอ้ไม่หารูไม่เจอ ดินหายเลยเก้
อ่าโอ้พี่เน่งไปอยู่กับพี่เน่งแล้วเนี่ยไปดู
โอ้มีว่ะพี่เน่งมาล้วงดิ
ไหน
เลยเอาน้ำมาไว้กิน
นี่รูอยู่นี่
ไม่ใช่ไหน
นี่
ไปทางโน้นไม่มีบ่
จ้า เออเอาไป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 ถึงแล้ว
ดาวเลยเจ๊
เซียนจกปูเซียนจกปู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเมียด้วยโอ้โหสวยจังเลยวันนี้ไม่มีดินเลยนะฮะ
เฮ้ยยยย เออ
โอ้ยเดี๋ยวกี่มือแล้วฮะกี่มือแล้วแล้วง่ายง่ายง่าย เดี๋ยวปะยัง
นี่จะได้จังนี่จะได้จัง
แล้วนี่ ไปทำตู้เนี่ยได้
ถ้าล้วงปูแปลกมากพิสดาร
ไหน
ไหนปูน่ะ
โอ้โห
มาทางเกาะ
กระปู กระปูอยู่นี่
ไหน
โอ้ยนี่
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เขา
โอ้ตัวผู้เว้ย
ไหน
โอ้เนี่ยนั่นตัวผู้นี่ตัวผู้นะคะ ผู้ตัวผู้ตัวผู้
เจออีกตู
ยกนั่นหมด
โอ้
เราวิเชนะมาวิกุยา เราของเลย
พยายามโยกเวลาบ้านนะเงี้ยนะงั้นบำบัดก็มาตกเกียดเลย